PIGPOT Podcast ความรู้ Infinity ย่อยต้มเสิร์ฟให้ท่านภายใน แปด นาทีต้องเข้าใจ Brought to you by Boehringer Ingelheim Animal Health Thailand.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ PIGPOT Podcast เพราะความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดครับ เราจะต้มยำทำข่าวครับให้กับทุกท่านนะครับใน แปดถึงสิบ นาที ใน อี พี ที่ผ่านๆมานะครับ เราก็ยังคงอยู่นะครับกับในเรื่องของตัวเซอร์โคไวรัสนะครับ เราพูดคุยกันไปถึงเรื่องของ cross protection เรื่องของการวางโปรแกรมนะครับ ในการทำวัคซีนนะครับ แล้วก็ช่วยควบคุมนะครับ ตั้งแต่หมูสาวแม่พันธุ์ไปจนถึงลูกหมูอนุบาล วันนี้ฮะขออนุญาตอัปเดตข้อมูลวิชาการล่าสุดนะครับ ที่มีการตีพิมพ์นะครับ ในงานประชุมวิชาการสัตวแพทย์นะครับ ทั่วโลกนะครับ หรือว่า ไอ พี วี เอส สองพันยี่สิบสอง ซึ่งงานนี้ครับเป็นงานตีพิมพ์วิชาการนะครับของภายในประเทศไทยเราเองนะครับ โดยคุณหมอกนกวรรณนะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับ จากการศึกษาครับของคุณหมอกนกวรรณนะครับ แล้วก็คณะที่ทำการศึกษาเนี่ยศึกษาดูครับว่าวัคซีนนะครับเซอร์โคไวรัสที่มีอยู่ในท้องตลาดทั้งหมดเนี่ยมีประสิทธิภาพอย่างไรบ้างนะครับ ในการช่วยควบคุมนะครับ แล้วก็ป้องกันโรคนะครับ โดยเฉพาะในฟาร์มนะครับที่มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ หรือว่าเป็นฟาร์มที่ปลอด พี อาร์ เอส การศึกษาของคุณหมอกนกวรรณนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับในฟาร์มแม่พันธุ์นะครับ ขนาด สองพัน แม่นะครับ ปลอดต่อเชื้อ พี อาร์ เอส ครับ ทำการหย่านมนะครับ ลูกสุกรนะครับ ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ตัวครับ แล้วก็มีการแยกนะครับ สุ่มติด ear tag นะครับ เพื่อแยกกลุ่มของวัคซีนนะครับ รวมถึงกลุ่มสุกรควบคุมครับ แบ่งหมูทดลองนะครับ ออกเป็น ห้า กลุ่มด้วยกันครับ กลุ่มที่หนึ่งนะครับ treatment ที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ทำวัคซีนนะครับ ที่เป็นในลักษณะของ Chimerix นะครับ กลุ่มที่สองนะครับ เป็นกลุ่มที่ทำวัคซีนเซอร์โคนะครับ แบบ ศูนย์จุดห้า ซีซี นะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของเชื้อตาย whole cell กลุ่มที่สามครับ แล้วก็กลุ่มที่สี่เนี่ยจะเป็นวัคซีนเซอร์โคไวรัสนะครับ ที่เป็น subunit นะครับ สอง ซีซี นะครับ แล้วก็อยู่ในสื่อที่เป็นสื่อน้ำมัน กลุ่มที่ห้าครับ เป็นวัคซีนเซอร์โคไวรัสนะครับ ที่เป็น subunit นะครับ Purify Antigen อยู่ในสื่อน้ำโพลิเมอร์นะครับ ฉีด หนึ่ง ซีซี ครับ และแน่นอนครับว่ากลุ่มที่หกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น subunit อยู่ในสื่อน้ำมัน แต่ทำนะครับ intradermal ครับ ทำการคละนะครับ ตัวหมูเนี่ยลูกหมูนะครับ ทดลองแต่ละตัวเนี่ยกระจายลงไปนะครับ ในแต่ละกลุ่มเนี่ยมีมีหมูกระจายอยู่ในทุกกลุ่มนะครับ เพื่อลดในเรื่องของ bias ต่างๆนะครับ เลี้ยงอยู่ในสุกรนะครับ เลี้ยงอยู่ในโรงเรือนสุกรเนี่ยหลังเดียวกันครับนะครับ แล้วก็คนเลี้ยงนะครับ รวมถึงผู้ที่ดูแลเนี่ยแล้วก็โปรแกรมอาหารต่างๆเนี่ยทำเหมือนกันทั้งโรงเรือนนะครับ มีการติดตามสุขภาพต่างๆนะครับ เจาะเลือด แล้วก็วางแผนคุณภาพ แล้วก็ติดตามเรื่องของประสิทธิภาพต่างๆนะครับ เท่าเทียมกันนะครับ ทำการแบ่งนะฮะเก็บตัวอย่างครับเลือดหมูเนี่ยทุกๆสองสัปดาห์ครับโดยสุ่มมาจากกลุ่มทดลองแต่ละกลุ่มเนี่ยประมาณ ห้าถึงสิบ ตัวเพื่อมาดูนะครับการติดเชื้อในกระแสเลือดครับดูเรื่องของลักษณะของการเจอไวริเมียนะครับ จากผลการทดลองนะฮะพบว่าเมื่อติดตามในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับในเรื่องของอัตราการเจริญเติบโตต่างๆแล้วเนี่ยก็พบว่าในส่วนของตัวหมูนะครับกลุ่มที่ห้าครับที่เป็นในเรื่องของตัว สื่อน้ำโพลิเมอร์นะครับเป็น Subunit Purified Antigen เนี่ยให้อัตราการเจริญเติบโตครับ เอ ดี จี ที่ดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะเทียบกับวัคซีนกลุ่มอื่นๆรวมถึงกลุ่มควบคุมนะครับให้อัตราการเจริญเติบโตนะครับในช่วงตั้งแต่หย่านมนะครับจนถึงประมาณสิบแปดสัปดาห์เนี่ยอยู่ที่ หกร้อยหกสิบสองจุดสี่เจ็ด กรัมต่อวันนะครับแล้วก็มีน้ำหนักจับออกครับตั้งแต่ในช่วงที่หย่านมลงมาจนถึงสิบแปดสัปดาห์นะครับก่อนที่จะย้ายนะครับเพื่อไปเป็นหมูสาวเตรียมทดแทนเนี่ยอยู่ที่น้ำหนักจับออกที่ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง กิโลนะครับดังนั้นจะเห็นได้ว่าเมื่อเทียบกับในกลุ่มอื่นๆแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของวัคซีนชนิดอื่นนะครับที่เป็นสื่อสื่อน้ำมันนะครับหรือฉีดฉีดในลักษณะของเข้าใต้ผิวหนังต่างๆรวมถึงกลุ่มทดลองเนี่ย หมูนะครับที่ใช้วัคซีนที่เป็น Purified Antigen นะครับในสื่อน้ำโพลิเมอร์เนี่ยให้การเจริญเติบโตที่ดีกว่าครับ ทีนี้เรามาดูครับประสิทธิภาพในการลดนะฮะลดเรื่องของปัญหาการเจอการติดเชื้อในกระแสเลือดครับ พบว่าในทุกกลุ่มนะครับก็มีการลดการติดเชื้อในกระแสเลือดแต่ก็ยังมีการตรวจเจอได้นะครับแต่ในกลุ่มทดลองกลุ่มที่ห้าครับที่เป็น Purified Antigen Subunit นะครับในสื่อน้ำโพลิเมอร์เนี่ยพบว่าตั้งแต่สี่สัปดาห์นะครับหกสัปดาห์แปดสัปดาห์สิบ สิบหกรวมถึงสิบแปดสัปดาห์เนี่ยไม่ตรวจเจอนะครับการติดเชื้อในกระแสเลือดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยสามารถที่จะควบคุมเรื่องของการติดเชื้อในกระแสเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งแน่นอนครับมันก็เลยสอดคล้องนะครับไปกับภาพของเรื่องของอัตราการเจริญเติบโตนะครับหมูไม่มีการติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับแล้วก็สุขภาพฝูงที่มันเป็นการปลอด พี อาร์ เอส อยู่แล้วเนี่ยยิ่งส่งผลดีฮะในการที่ทำให้หมูเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีกินอาหารได้เต็มที่นะครับ ดังนั้นจะเห็นได้เลยครับว่าจากงานทดลองของคุณหมอกนกวรรณนะครับและคณะเนี่ยที่ตีพิมพ์ใน ไอ พี วี เอส ล่าสุดเนี่ย เป็นการยืนยันได้ครับว่าในฝูงหมูนะครับที่ High Health Status หรือสุขภาพดีปลอดต่อเชื้อเนี่ย มีการผลิตหมูสาวทดแทนเมื่อทำวัคซีนเซอร์โคไวรัสเสริมเข้าไปนะครับก็จะช่วยในการควบคุมการติดเชื้อธรรมชาตินะครับแล้วก็ช่วยนะครับในการช่วยควบคุมเรื่องของการติดเชื้อแบบแฝงได้ด้วย ส่งผลดีฮะต่ออัตราการเจริญเติบโตนะครับเรื่องของการควบคุมการติดเชื้อในกระแสเลือดต่างๆได้แล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพนะครับในภาคสนามเนี่ยดี เมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุมรวมถึงวัคซีนชนิดอื่นๆหากไม่อยากพลาดนะครับข้อมูลวิชาการดีๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกด subscribe นะครับในส่วนของตัว PIGPOT Podcast นะครับ PiggyConnect Facebook Live นะครับรวมถึง YouTube Channel นะครับ TalkaTECH YouTube Channel สำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ